สวัสดีค่ะใบหลิวมิตซูนะคะ วันนี้นะคะหลิวจะมาทำคลิปรีวิวรถ Mitsubishi XPANDER CROSS นะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีที่หลิวจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ จะสวยขนาดไหนแล้วก็ถูกใจลูกค้าไหมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะของ XPANDER CROSS เนี่ยก็จะออกแบบเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหรี่จะเป็น แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ กระจกมองข้างพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ ก็ทำงานควบคู่กับกุญแจ เค โอ เอส เลย ล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ กระจกก็พับเก็บให้อัตโนมัติเลยด้านฝั่งประตูทั้งคนขับและก็ผู้โดยสารก็สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ กระจกก็ทำงานด้วย เพื่อความปลอดภัยเหยียบเบรกทุกครั้งก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นแบบนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Motor ค่ะ หน้าปัดเป็นแบบเรือนไมล์นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน มีระบบ cruise control ด้วย เครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะคะ แผ่น ซี ดี ได้หมดเลยและที่สำคัญยังมีฮีตเตอร์ด้วยนะทุกคน Mitsubishi XPANDER CROSS นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะ และการออกแบบนะคะ สีเบาะเฉพาะรุ่น Cross นะคะ ก็จะเป็นดำน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ และไม่ใช่แค่เบาะนะ คอนโซลหน้าก็เป็นดำน้ำตาลด้วยเช่นกัน เป็นไง สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การออกแบบที่สวยอย่างเดียวนะคะ ทุกคน ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ย ก็ยังกว้างมากๆด้วยเช่นกันนะ โดยเฉพาะที่นั่งแถวตอนที่สองนะคะ สามารถที่จะดึงที่พนักพิงแขนนะคะ ลงมาวางแบบนี้ได้ด้วย เก๋เป็นล่ะ สุดๆไปเลย ถ้ายังคิดภาพไม่ออกว่ากว้างขนาดไหนนะคะ กว้างขนาดที่สามารถเอาจักรยานเนี่ยเข้าไปได้เลยทุกคน กว้างจนหลิวสามารถเข้าไปนอนได้เลยแหละและในรุ่น Cross เท่านั้นนะคะ ที่จะมีราวหลังคาด้านบนแบบนี้ ซุ้มล้อนะคะ ที่จะมีมาแค่ในเฉพาะรุ่น Cross เท่านั้น ซึ่งให้ความรู้สึกเป็นแบบรถ เอส ยู วี จริงๆนะคะ รถมีความสูง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร อาจลุยน้ำท่วมได้สบายเลย นี่ก็คือด้านท้ายของน้องนั่นเอง สวยมาก และในรุ่น Cross นะคะ ก็จะมีคำว่า XPANDER CROSS ติดอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ปิดจบสวยๆกับด้านหน้านะคะ แบบนี้เลยนะ ชมรอบคันก็มีความหรูหรามากๆเหมือนกันจ้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวของหลิวในวันนี้ หลิวก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็สามารถให้ลูกค้าหลายท่านที่กำลังตัดสินใจจะเลือกซื้ออยู่นั้นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หลิวก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปหลิวจนจบนะคะ สำหรับวันนี้หลิวก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ